วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ดับนักเลงสลัม สิงห์ไผ่ตัน หลังจากแผนการล้มบ่อนเสียรัฐล้มเหลวไม่เป็นท่าทำให้มังกรรุ่นใหญ่อย่างเล้าสุนบริกับซาเกาต้องปรึกษาหาทางกันมาอีกที แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อสุมาอี้กับเกาตีสองพี่น้องกุมารจีนทำตัวเหิมเกริมเกินกำลังโดยการประกาศขอเปอร์เซ็นต์จากบ่อนทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อที่สองพี่น้องกุมารจีนจะหาญกล้าทำถึงเพียงนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเพราะสาเหตุใดกันแน่ที่เกาตีกับสุมาอี้ถึงได้กล้าประกาศออกมาแบบนั้น ขนาดคนมีสีในวงการตำรวจหรือทหารก็ยังไม่มีใครกล้าทำอะไรโจ่งแจ้งแบบนี้มาก่อน เมื่อเฮียล้อนำแซได้พูดถึงพฤติกรรมของสองพี่น้องมังกรจีนที่คิดทำงานใหญ่เกินตัวให้กับเจ้าพ่อหัวลำโพงอย่างเกชาเปลี่ยนวิถีและเจ้าพ่อท่าเตียนอย่างนิท่าเตียนฟัง นักเลงรุ่นใหญ่ทั้งสองถึงกับออกปากว่าสงสัยพวกมันอยากตาย เกาตีกับสุมาอี้ต้องการยึดอาณาจักรเถื่อนไว้แต่เพียงผู้เดียวทั้งที่ฝีมือและศักดิ์ศรียังไม่ถึงขั้นนอกจากมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนอื่นไปทั่ว บทเรียนที่เกามาเก่งต้องดับดิ้นสิ้นชื่อไปสองพี่น้องสงสัยคงจะลืมมันไปหมดแล้ว ทางด้านเสียรัฐเมื่อได้ทราบข่าวเรื่องนี้จึงได้ปรึกษาหารือกับเอ็ดหลังวัง ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงของวันถัดมาที่ห้องพักในภัตตาคารโดยเสียรัฐมีคำสั่งออกมาว่า กลุ่มของเอ็ดหลังวังไม่ต้องลงมืออะไรทั้งสิ้นให้ดำเนินงานทุกอย่างไปตามปกติ ซึ่งเอ็ดหลังวังก็ได้แย้งขึ้นว่า ถ้าเกาตีกับสุมาอี้มาเก็บค่าดูแลและค่าคุ้มครองขึ้นมาจริงๆมันก็เท่ากับว่าเป็นการหักหน้ากันอย่างแรง แต่เสียรัฐกลับสั่งเอ็ดหลังวังว่าถ้าเกิดมันมาจริงๆก็ให้เงินมันไป ซึ่งแน่นอนว่านักเลงมังกรจีนทั้งสองก็เดินเข้ามาเก็บค่าคุ้มครองตามที่คาดการเอาไว้ พฤติกรรมของเกาตีกับสุมาอี้มันสร้างความไม่พอใจให้กับเอ็ดหลังวังเป็นอย่างมาก คนอย่างเขาไม่เคยถูกย่ำยีศักดิ์ศรียิ่งนี้มาก่อน การที่มีศัตรูมาเยือนถึงถิ่นแต่กลับทำอะไรมันไม่ได้ซึ่งมันไม่ใช่วิสัยของนักเลง ทางด้านนางสมศรีในตอนนี้เธอได้ย้ายมาอยู่กับเอ็ดหลังวังที่ภัตตาคารของเสียรัฐโดยเธอได้ทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับที่บ่อน จนเสียรัฐออกปากชมว่าเธอเป็นคนขยันและทำงานเก่งมาก ตั้งแต่สมศรีย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่เธอแทบไม่ได้นอนที่ห้องของตัวเองด้วยซ้ำเพราะส่วนใหญ่เธอพักอยู่ที่ห้องกับเอ็ดหลังวังเพราะในห้องนั้นมีสองเตียง ส่วนเรื่องฐานะของทั้งคู่ไม่มีใครรู้ว่ามันไปถึงระดับไหนแล้วหรืออาจจะลงเอยกันตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามาแล้วก็เป็นไปได้ ซึ่งเรื่องนี้ทั้งสองคนก็ไม่เคยแสดงออกมาให้เห็น คนภายนอกจึงได้แต่ตีความกันไปต่างๆนานา ส่วนทางด้านบังโบลิงหลังจากได้รับคำสั่งให้คุมเด็กไปส่งให้แขกตามโรงแรมต่างๆโดยมีลูกสมุนฝีมือดีอย่างด้องคลองเตยสิงห์ไผ่ตันและหมีท่าเรือ ถ้ามองจากความสามารถของทุกคนถ้าร่วมมือกันงานทุกอย่างมันจะต้องออกมาดีอย่างแน่นอนแต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะตั้งแต่เอ็ดหลังวังย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ทุกอย่างมันก็ดูเละไปหมด อดีตนักเลงสลัมทั้งสามใช้วิธีปกครองเด็กโดยการจับทำเมีย ทำให้กฎระเบียบทุกอย่างมันเสียไปหมด จะว่ากล่าวตักเตือนใครก็ไม่ได้เพราะทุกนางต่างพากันอ้างว่ากูเป็นเมียพี่สิงห์บ้างกูเป็นเมียพี่ดองบ้างกูเป็นเมียพี่หมีบ้าง และเมื่อมันเป็นเช่นนี้มันถือเป็นเรื่องยากในการดูแลควบคุมคนหมู่มาก การที่นักเลงสลัมทั้งสามมัวแต่จับเด็กในบ้านมาทำเมีย มันทำให้กิจการค้ากามเริ่มตกต่ำลงไปมาก ซึ่งเรื่องนี้หัวหน้าทีมอย่างบางโบลิงเคยเตือนทั้งสามด้วยความหวังดีมาแล้วแต่ก็ไม่มีใครเก็บเอามาใส่ใจ พฤติกรรมเดิมๆมันยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางโบลิงนึกเสียดายมือดีอย่างต้อยเทวันกับดำม้าเหล็กที่ตอนนั้นตนเองมองไม่เห็นค่าจนทั้งคู่ต้องย้ายข้ามฝั่งไปอยู่กับซาเกาวงเวียน มันทำให้เจ้าตัวรู้สึกผิดกับเรื่องนี้ไม่น้อย การที่ด้องคลองเตยสิงห์ไผ่ตันและหมีท่าเรือไม่สนใจคำสั่งของลูกพี่เมื่อเลี้ยงให้ดีไม่ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องกำจัดทิ้ง เพราะถ้าไล่ออกจากกลุ่มไปเฉยๆมันอาจเอาเรื่องที่ไม่ควรพูดไปพูดให้กับคนอื่นรับฟังก็เป็นไปได้ หรือไม่แน่พวกมันอาจจะย้ายข้ามฝั่งไปอยู่กับศัตรูซึ่งมันก็เคยมีบทเรียนมาแล้ว เมื่อครั้งที่ต้อยเทวันกับดำม้าเหล็กตัดขาดกับเอ็ดหลังวัง เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิมทางที่ดีที่สุดก็คือการกำจัดทิ้งให้มันสิ้นซากพอขืนไปอยู่กับฝ่ายของศัตรูขึ้นมาจริงๆพวกมันรู้นอกออกในเป็นอย่างดีรู้จุดแข็งจุดอ่อนมันอาจจะเอาความลับพวกนี้ไปเปิดเผยให้แก่ศัตรูและอาจนำภัยมาถึงตัวในภายภาคหน้าก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นแล้วความตายมันคือทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งแผนการในครั้งนี้บังโบลิงได้เตรียมการเอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวไม่ต้องลงมือเองด้วยซ้ำ ความเฉลียวฉลาดของบังโบลิงนำมาซึ่งแผนการอันแยบยล ดาวดังเพชรบุรีตัดใหม่ได้เขียนจดหมายท้ารบในนามของต้อยเทวันกับดำม้าเหล็กเพื่อส่งไปถึงนักเลงสลัมทั้งสาม ซึ่งทั้งสองกลุ่มมีเรื่องเก่าที่ยังไม่ได้สะสางกันอยู่แล้วไฟแค้นมันจะถูกจุดติดขึ้นได้อย่างง่ายดาย เมื่อหมากทุกตัวเดินตามเกมของบังโบลิงเขาไม่หยุดแค่เท่านั้นดาวดังจากเพชรบุรีตัดใหม่ยังสร้างกรอบป้องกันตัวเองโดยการบอกกับเอ็ดหลังวังไปว่า ทั้งสองฝ่ายท้ารบกันเอง ซึ่งเรื่องนี้ตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทางด้านเอ็ดหลังวังเมื่อรู้ข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นเขามีความกังวลใจเป็นอย่างมากเพราะยังเป็นห่วงเพื่อนทั้งสองคนอยู่เสมอ แต่เมื่อเอ็ดหลังวังเก็บเรื่องนี้มาคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วมันทำให้เจ้าตัวหมดห่วงไปได้บ้างเพราะอดีตเพื่อนทั้งสองบัดนี้ไม่ใช่นักศึกษาเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่เป็นนักเลงปืนที่ใครๆต่างก็รู้จักดี แถมเป็นคนของซาเกาเจ้าพ่อวงเวียนคงจะไม่ตายหาตายโหงง่ายๆอย่างแน่นอน หรือถ้ามันจะโง่มากถึงขั้นเดินไปกลางถนนรับลูกปืนก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ เพราะคนที่คิดจะเป็นใหญ่ในวันข้างหน้านอกจากความใจถึงแล้วเรื่องของสมองก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน ถ้าเรื่องแค่นี้อดีตเพื่อนช่างกลทั้งสองยังคิดไม่ได้มันทั้งสองก็สมควรตายเพราะโอกาสจะก้าวไปถึงดวงดาวมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่ย่านถนนพหลโยธินในสมัยนั้นถือเรียกได้ว่าเป็นย่านผีดุเพราะไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่มากนัก คนเดินสัญจรไปมาก็แทบจะไม่มีให้เห็น ยิ่งเวลากลางคืนมันเงียบยังกับป่าช้า ซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันโดยสิ้นเชิงที่มันกลายเป็นย่านแสงสีเป็นสังคมระดับ วี ไอ พี ไม่ได้เป็นชานเมืองเหมือนสมัยก่อน สิงห์ไผ่ตันเกิดและเติบโตมาจากแห่งนี้จากสลัมพหลโยธินวัดไผ่ตันสร้างชื่อโดยการต่อยตีมานับครั้งไม่ถ้วน ศึกครั้งนี้สิงห์ไผ่ตันจึงเป็นคนนัดสถานที่เอง ซึ่งแน่นอนว่ามันเลือกถิ่นของตัวเองเป็นสมรภูมิรบ มันถือเป็นธรรมเนียมปกติของมนุษย์โลกที่ต้องเอาเปรียบคู่แข่งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทางด้านต้อยเทวันกับดำม้าเหล็กเมื่อถูกความแค้นบังตาทั้งสองจึงไม่สนใจว่าจะเป็นถิ่นของศัตรูหรือไม่ เวลาประมาณห้าทุ่มเศษการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มต้นขึ้นบนถนนพหลโยธินท่ามกลางความเงียบสงัดในย่านนั้น มีรถเก๋งสองคันวิ่งชิดขอบทางมาคนละฝั่ง ทุกคนที่อยู่บนรถทั้งสองคันรีบผลักประตูออกมา ดำม้าเหล็กไม่รอช้าเขาเหนี่ยวไกปืนออกไปคนแรก กระสุนปืนพุ่งข้ามฝั่งถนนกระแทกเข้ากับบ้านเรือนผู้คนบริเวณนั้น ทันทีที่กระสุนนัดแรกมันดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นกระสุนปืนอีกหลายนัดก็ถูกยิงออกมาติดต่อกัน ต้อยเทวันรีบฉากตัวหลบเข้าที่กำบังบริเวณเสาไฟฟ้าข้างถนน ทั้งสองฝ่ายสาดกระสุนใส่กันอยู่พักใหญ่ชนิดหูดับตับไหม้กันทั้งคู่แต่ยังไม่ทันรู้แพ้รู้ชนะเสียงไซเรนของตำรวจมันเริ่มดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทางด้านสิงห์ไผ่ตันเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีไปขึ้นรถและยังวิ่งไปไม่ถึงจุดหมายนักเลงไผ่ตันก็หน้าทิ่มลงกับพื้นถนน วินาทีแห่งความเป็นความตายในขณะที่ตำรวจก็ใกล้เข้ามาแล้วทุกขณะ ทั้งสองฝ่ายจึงต้องการยุติศึกชั่วคราวรถเก๋งทั้งสองคันมันทะยานออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เมื่อตำรวจมาถึงพบเพียงศพของสิงห์ไผ่ตันเขาถูกยิงเข้าที่กลางหลังนอนคว่ำหน้าเลือดไหลนองเต็มพื้นเป็นการปิดฉากนักเลงสลัมสิงห์ไผ่ตันไปอีกหนึ่งศพ ในเช้าวันต่อมาหนังสือพิมพ์ต่างพาดหัวข่าวถึงเหตุการณ์ดวลปืนของนักเลงทั้งสองฝ่าย โดยมีภาพประกอบเป็นภาพของสิงห์ไผ่ตันที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนถนนโดยที่มือขวาของเขายังจับปืนคู่ใจไว้แน่น ศึกในครั้งนี้แม้จะหาผู้แพ้ผู้ชนะยังไม่ได้แต่ฝ่ายที่สูญเสียก็ถูกยุทธจักรนักเลงมองว่าถ้าเทียบฝีมือกันจริงๆนักเลงสลัมทั้งสามยังเป็นรองต้อยเทวันกับดำม้าเหล็กอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นอายุหรือประสบการณ์ก็ยังเป็นรองทั้งคู่ ขนาดศึกครั้งนี้เป็นการดวลกันระหว่างสองคนกับสามคนซึ่งฝ่ายที่มีคนมากกว่าย่อมเป็นฝ่ายได้เปรียบแถมยังเป็นถิ่นของตัวเองมันยิ่งได้เปรียบเพิ่มเป็นสองเท่าแต่พอสู้กันจริงๆผลลัพธ์ที่ออกมากลับตรงกันข้าม ถ้าออกมาในรูปแบบนี้จะเรียกว่าไม่ใช่เพราะฝีมือของต้อยเทวันกับดำม้าเหล็กก็คงจะดูถูกกันมากไปหน่อย ทางด้านเอ็ดหลังวังเมื่อรู้ข่าวอดีตเพื่อนซี้เจ้าตัวเองก็แอบดีใจไม่น้อยที่เพื่อนทั้งสองสามารถปลอดภัยกลับมาได้ แต่ถ้ามองเรื่องศักดิ์ศรีการที่คนของเสี่ยรัฐถูกยิงตายโดยคนของซาเกา มิหนำซ้ำยังเป็นอดีตลูกน้องเก่าอย่างต้อยเทวันกับดำม้าเหล็กเราด้วย มันจึงกลายเป็นความบาดหมางระหว่างทั้งสองแก๊ง เรื่องราวจะจบลงแบบไหนโปรดติดตามตอนต่อไปครับพบเจอกับผมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ